ความหวังของมนุษยชาติคนใหม่เด็กอายุ 15 จบปริญญาเอกสาขาฟิสิกส์ควอนตัม น้องชื่อ Laurent Simons ชาวเบลเยียมมีความฝันว่าอยากจะสร้าง superhuman ที่ไม่ตายจากโรคชรา 4 ขวบเข้าเรียนประถม 6 ขวบจบประถม 9 ขวบจบม.ปลายด้วยคะแนนสูงสุด พอ 12 จบปริญญาโทสาขาฟิสิกส์ควอนตัม พอ 15 ก็จบเอกสาขาฟิสิกส์ควอนตัมเลย
Faster and faster.
IQ 145 0.1% ของ
I did the remaining 5 years in one year.
ประชากรโลก
I did my secondary school in a year and a half,
อาจารย์ที่สอน เนี่ยบอกว่าเวลาคุยกับ
and at university I do a course every week.
น้องลอลองเนี่ย ไม่เหมือนคุยกับนักเรียนเลย เหมือนคุยกับเพื่อนร่วมงาน ตอนอายุ 11 เนี่ยคุณตาคุณยายของน้องรอลองเนี่ยเสียชีวิตน้องก็เลยฝังใจแล้วก็อยากจะถอดรหัสอายุยืน ไม่ให้คนเนี่ยแก่ตาย ความฝันต่อไปเนี่ยต้องการเข้าเรียนในสาขา Medical AI ในปริญญาเอกนะ แล้วก็ต้องการสร้างเทคโนโลยีที่จะถอดรหัสอายุยืน แล้วก็สร้าง superhuman ให้มีอายุยืนอย่างมีคุณภาพไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อทุกคน ตอนนี้มีหลายบริษัทในอเมริกาแล้วก็จีนเนี่ยให้ทุนเลยหลายร้อยล้านดอลลาร์เพื่อที่จะให้น้องเนี่ยเรียนแล้วก็มาทำงานกับเขา แต่ว่าพ่อแม่บอกหยุดไม่ต้องให้น้องเติบโตตามจังหวะชีวิตของน้องอย่าบังคับกันเลย ตอนนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยน้องถูกเรียกว่า Little Einstein นะครับเพราะว่าจบปริญญาเอกสาขาฟิสิกส์ที่อายุน้อยที่สุดในโลก อันดับ 2 เป็นรองคนแรกคนแรกเนี่ยจบตอน 13 แต่น้องจบตอน 15 คนแรกจบในปี 1814 นะ ตั้งแต่อนุบาลจนจบปริญญาเอกเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 11 ปี นี่ไม่ใช่แค่เด็กอัจฉริยะ แต่คือความหวังใหม่ของมนุษยชาติที่จะมีอายุยืนยาว เอาล่ะน้องลอลองสู้เขานะลอลอง